สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่ FC แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งของเฮานะครับ แล้วก็ FC ของศิลปินทุกๆ ท่านในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันครับ ช่วงแลงๆ ครับ มาถามข่าวพี่น้องครับผม พี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ พี่น้องมีคน มื้อนี้วันที่ 16 เนาะ มื้อนี้หลังจาก 4 โมงแลงเป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้อง ผู้ใดหมานแน่เนาะ มี FC พ่อๆ แม่ๆ FC ผู้ใดถืกเลข ผู้ใดหมานแน่เนาะ มาบอกกันแน่ครับ มารายงานตัวกันแน่ครับ ก็แสดงความยินดีกับคนที่ถืกเลขเด้อครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะ บางคนก็ดีใจละถืกเลขครับ บางคนก็คอตกละครับ บางคนก็หมดหลายบาทนะครับ บางคนก็ยิ้มละครับ ผู้ถืกก็ยิ้มละครับ ผู้ใดหมานแน่เนาะ หมานบ่ครับ สามตัว 867 ครับ สองตัว 28 พี่น้องผู้ใดหมานแน่ครับ เข้ามารายงานตัวกันนะครับ มาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกครับ โอ้ พอดีได้ทุเรียนมาหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง สู่พี่น้องนะ เบิ่งนำนี่ครับ ก็เลยปอกกันละครับ แซ่บครับ หอมเลยครับ ทุเรียนครับ หอมเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ มากินทุเรียนนำกันครับพี่น้อง ผู้ใดอยากก็มากินนำกันครับ เลขบ่ถืกก็ซื้อกินบักทุเรียนกินนี่ล่ะพี่น้อง เอาเงินซื้อเลขที่บ่ถืกก็มาซื้อบักทุเรียนครับ สู่พี่สู่น้องกินครับ สู่น้องสู่นุ่งครับ เป็นจั่งใดแน่นอมื้อนี้ ผู้ใดเห็นอีหล่าแน่นอน มื้อนี้อีหล่าก็ไปไลฟ์สดเด้อครับ ไลฟ์สดกาแฟโฉมครับ กับพ่อโจครับ ไลฟ์สดกาแฟโฉมกับพ่อโจ ว่าน่าจะเห็นไลฟ์สดอยู่ครับ บ่แน่ใจว่าแล้วยังเด้อครับเด้อ ก็มาถามข่าวถามคราวพี่น้อง ว่ามื้อนี้หลังเลขออกแล้ว ผู้ใดหมานแน่ ก็เลยแวะมามีกำลังใจให้พี่น้องทุกๆ คนครับ ก็สู้ต่อไปล่ะครับ บ่ถืกเฮาก็สู้ต่อไปครับพี่น้อง ครับ งวดวันที่ 1 กันยาก็ยังรอเฮาอยู่ครับ ก็รอลุ้นงวดหน้าต่อไปกันดีครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องเดช JO1 Official นำแน่ครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อๆ แม่ๆ ฝาก FC บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง อุ๋งอิ๋ง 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 เพียงครับ ก็ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานำทุกๆ คน ฝาก FC ของศิลปินทุกๆ คนล่ะครับ ฝากช่องเดช JO1 Official ไปนำสักช่องแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ